สิบ อันดับพระกริ่งยอดนิยม หนึ่ง พระกริ่งฟ้าผ่าหลวงพ่อกึ่นวัดดอนยานาวาจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ สอง พระกริ่งยานวิทยาคมหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สาม พระกริ่งปวเรศสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวรยากรวัดบวรนิเวศจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ สี่ พระกริ่งตั๊กแตนหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังปีจัดสร้างไม่ทราบแน่ชัด ห้า พระกริ่งชินบัญชรหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด หก พระกริ่งชัยประการหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพลีจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เจ็ด พระกริ่งไพรีพินาศวัดบวรนิเวศวิหารจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า แปด พระกริ่งจาตุรงคมณีเจ้าคุณศรีวัดสุทัศน์จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เก้า พระกริ่งนเรศวรวังจันทร์จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า สิบ พระกริ่งนางพญาเนื้อทองคำวัดนางพญาจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ฝากติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ